กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินจะมาเอาใจบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารัก นอกจากพวกมันจะน่ารักแสนซนแล้ว มันเคยแสดงพฤติกรรมอะไรที่แสดงให้เห็นว่ามันน่ารักคุณมากบ้างไหมคะ และถ้าพูดกันถึงในเรื่องของความซื่อสัตย์แล้วล่ะก็ต้องยกให้กับพวกมันเลยล่ะ ไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแค่ไหน เชื่อเลยว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนั้นพร้อมที่จะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อช่วยคุณอย่างแน่นอน เหมือนกับเหล่าสัตว์เลี้ยงน่ารักแก๊งนี้ มาพบกับ สิบ เรื่องราวของสัตว์เลี้ยงคนเก่ง ที่ช่วยให้มนุษย์พ้นอันตรายมาแล้ว จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่สัตว์เลี้ยงตัวแรกนั่นก็คือ เจ้าตูบช่วยนำทีมช่วยเหลือไปหาน้อง เด็กหญิงแคริน่าวัยสามขวบ เคยหลงทางอยู่ในป่านานถึง สิบสอง วัน การเอาตัวรอดจากสัตว์ป่าและอากาศที่หนาวเหน็บนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเด็กสามขวบ แต่เธอนั้นโชคดีที่มีเจ้าตูบอยู่ดูแล แถมมันยังช่วยนำทางทีมกู้ภัยมาตามหาเธอจนพบ เด็กหญิงจึงได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย สอง Slinky เหมียวขอความช่วยเหลือ ทาสของเจ้าแมว Slinky มาลิงกี้นั้น อยู่ๆอาการป่วยของเธอก็กำเริบจนหมดสติไป ซึ่งเธอนั้นอยู่ตามลำพังและไม่มีใครเห็น แต่ก็ได้เจ้าแมวนี่แหละเคาะกระจกขอความช่วยเหลือจนเพื่อนบ้านสังเกตเห็นและมาช่วยไว้ได้ทัน สาม Tara แมวบอดี้การ์ด เด็กชายตัวน้อยซึ่งเป็นทาสแมวที่ชื่อ Tara นั้น เคยถูกหมาจรจัดพุ่งเข้ามาทำร้าย และก็ได้เจ้า Tara แมวบอดี้การ์ดนี่แหละ ที่พุ่งตัวเข้าไปฟัดกับเจ้าหมา จนมันนั้นกลัวแล้ววิ่งหนีไป เหตุการณ์นั้นถูกกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ ทำให้มันนั้นกลายเป็นฮีโร่เป็นกระแสโด่งดังเลยทีเดียว สี่ Norman หมาตาบอดช่วยคนจมน้ำ วันหนึ่งในขณะที่เจ้าหมา Norman ไปเที่ยวชายหาดกับเจ้าของของมัน มาได้ยินเสียงเด็กหญิงที่กำลังจะจมน้ำร้องขอความช่วยเหลือ ถึงแม้ว่ามันจะตาบอด แต่มันนั้นก็พุ่งลงไปช่วยเธอทันที และตัวมันนั้นยังพาเธอเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยนะ ห้า Bob หมาผู้ไม่ทิ้งเจ้าของ หนุ่มที่เป็นเจ้าของของบ๊อบนั้นลื่นล้มจนคอหักระหว่างไปเดินเล่นด้วยกัน เขาขยับตัวไม่ได้ ถึงแม้เขาจะตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังแค่ไหน ก็ไม่มีใครมาช่วยสักคน แต่ทว่าบ๊อบนั้นก็อยู่ข้างๆเขา และช่วยหอนขอความช่วยเหลือต่อ จนกระทั่งมีคนเข้ามาได้ยินเข้า หก Dylan นกเตือนภัยไฟไหม้ แอนดรู เจ้าของนกแก้วดีแลนที่ทำงานติดกันสามกะ เขาอ่อนเพลียมากและหลับสนิทไป จนกระทั่งเขาตกใจตื่นอีกครั้ง ตอนที่ได้ยินเสียงของเจ้านกร้องไม่หยุด และพบว่าบ้านนั้นกำลังถูกไฟไหม้ แต่สุดท้ายเขาก็หนีออกมาทัน เพราะว่าเจ้าดีแลนเนี่ยแหละเป็นคนปลุกเขา เจ็ด เจ้าหมาผู้ลุยไฟไปช่วยน้อง ครั้งหนึ่งตอนที่ครอบครัวของแบรนดิ้งถูกไฟไหม้ พวกเขารีบหนีออกมา โดยที่ทารกน้อยนั้นยังคงติดอยู่ในบ้าน เมื่อรู้ตัวว่าทารกน้อยยังไม่ได้ออกมา เจ้าหมาก็วิ่งลุยไฟเข้าไปและช่วยเธอไว้ได้ โดยการคาบผ้าอ้อมของเธอและหิ้วออกมา แปด Masha ฮีโร่ผู้ช่วยเด็กถูกทอดทิ้ง ครั้งหนึ่งในประเทศรัสเซีย มีเด็กทารกน้อยถูกทิ้งไว้ในอากาศที่หนาวเหน็บ เด็กคงจะไม่รอดถ้าหากแมวจรจัดไม่ให้ความอบอุ่นน้อง โดยมันช่วยดูแลเด็กอยู่หลายชั่วโมง จนกระทั่งมีคนได้ยินเสียงเด็กร้องและมาเจอพวกมันเข้า เก้า Roman หมาห้ามครอบครัวไม่ให้คิดสั้น เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีจากประเทศจีน เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายโดยการกระโดดจากหลังคาบ้านของตัวเอง แต่ทว่า Roman ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอนั้นคาบเสื้อของเธอและดึงเอาไว้ และมันนั้นก็ห้ามไม่ให้เธอฆ่าตัวตายได้สำเร็จ สิบ เอก หมาผู้ช่วยเด็กหูหนวก นิกกี้แลม เจ้าของของหมาเป็นเด็กชายหูหนวกวัย สิบสาม ปี ครั้งหนึ่งเขาเคยงีบไปโดยถอดเครื่องช่วยฟังเอาไว้ ทำให้เขานั้นไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้ แต่ก็ได้เจ้าหมาเนี่ยแหละช่วยปลุกเขาได้ทัน เขานั้นจึงปลอดภัย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงคนเก่ง ที่ได้ช่วยชีวิตมนุษย์ผู้เป็นเจ้าของที่รักเอาไว้ สำหรับบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงน่ารักแล้วซื่อสัตย์ ลองมาแชร์ให้แอดมินฟังกันบ้างสิคะ ว่ามันนั้นเคยช่วยชีวิตอะไรคุณไว้บ้าง วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ